ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดูความเสียหายนะครับโดน ด้วงกรีดใบ เล่นใบอ่อนไปซะเหี้ยนเลยนะครับ น้ำดอกไม้ สีทอง นี่ครับต้นน้ำดอกไม้สีทองครับโดนกรีด นี่ขนาดผมฉีดยาแล้วแต่มันฝนมันตก เนี่ยครับ นี่ครับโดนทำลายโอ้ย นี่ กัดวิ่นหมดเลยครับเนี่ย ครับเพื่อนๆดู กัดซะเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ไงครับ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงครับ คนที่ จับเนี่ยจับผู้ร้ายได้แล้วนี่ครับ กำลังจะขาดเลย อันนี้ครับผู้ร้ายครับกำลังกัดเลยนี่ครับเนี่ยครับผู้ร้ายตัวนี้ครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับนี่ครับ ถือเป็นตัวอย่างเพื่อนๆนะครับยอดอ่อนออกนะครับม่วงๆก็นี่ โอ้ผสมพันธุ์กันนี่หว่า นี่ครับ ดูดิครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้แสนเสียดายเลยฮะ นี่ครับ กัดขาดหมดเลย ใบ นี่นะฮะ ดูเลยฮะที่ออกมา กัดขาดหมดเลยครับนี่ ขาด นี่ฮะ นี่ครับดูสภาพครับ ขาด นี่ ขาด นี่ครับ นี่นะครับฝนตก เผลอไม่ได้มาดู แป๊บเดียวนะครับขาดหมดเลย นะด้วง เนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงเบาใต้เลยครับ ขาดมะม่วงเบาใต้นี่ก็ขาด เย็นนี้เจอกันครับผม ได้ สารมาแล้ว เย็นนี้ได้ฉีดครับนี่ ฮะ แก้วขมิ้นนี่ก็ขาด นี่ครับ ขาดหมดเลย นะเพื่อนๆนะฮะ ลักษณะเหมือนเอา กรรไกรมาตัดเลย นะฮะ เนี่ย นี่ก็จะขาดแล้ว ลักษณะเหมือนเอากรรไกรมาตัด เนี่ยฮะ เนี่ยดูรอยเหมือนเอากรรไกรมาตัดเลยนะครับ เขาจึงตั้งฉายาว่าด้วงกรีดใบ สุดยอด นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่อย่างพวกเรานะครับ ถ้ามะม่วงแตกยอดอ่อนนะครับ พึงระวังไว้นะครับมีศัตรูนะครับมีศัตรูพืช นะครับคอยจัดการเราอยู่พืชเราอยู่นะครับเนี่ยครับดู หมดเลยเนี่ย ดู เนี่ยฮะ หมดเลยครับเนี่ยโอ้โหโดนกิน ยอดอ่อนเกือบหมดเลยฮะ ยอดอ่อนเนี่ยโดนกินหมดเลยนะกัดหมดเลยเนี่ย ครับก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ช่วยกด แชร์กดติดตามด้วยนะครับนะฮะ ระวังนะครับยอดอ่อนนะครับโดนด้วงกรีดใบนะครับต้นคลิปมีจับโจรได้อยู่ครับสวัสดี เพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม ครับรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ